สาธิตการโอนสายแบบ Attended Transfer คู่สนทนาที่หนึ่ง สี่ศูนย์ศูนย์หก โอนสาย กดคอ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า สนทนากับ สี่ศูนย์ศูนย์หก สี่ศูนย์ศูนย์หก หากต้องการยกเลิก กด End Call Resume สายที่หนึ่งกลับมา หากต้องการโอนใหม่กด Tran เบอร์ปลายทาง กด Call เบอร์ปลายทางรับอีกครั้งหนึ่ง สี่ศูนย์หก ปล่อยสายกด Tran เบอร์ต้นทางก็จะได้สนทนา